ครับพวกกับลิสายแดกครับ วันนี้ ผมจะมาดูอาหารตอนเย็นๆนะครับ นี่ แกงส้มครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย ต้มข่าไก่ น้ำพริกกะปิ ต่อด้วยทอดไข่เจียวครับ นี่ ผักสดครับ อาหารยามเย็นของเรา
ยาว ยาวค่ะ อืม
ตามผมมาครับ แล้วก็นี่ ทอดปลาทูครับ อาหารยามเย็นของคนอีสาน